ครับวันนี้เราจะ ไปขับรถกินลมกันนะครับวันนี้ ไปแถวไหนรอติดตามครับ พี่ใหญ่ น้องแป๊ก650ของเรา ไม่ได้ขี่นานแล้วไปกับขาใหญ่อะไรวันนี้ ฮาเล่ นี่ อันนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ไป ออกเดินทาง เปิดแฟลชทำไมล่ะ ไปไป
ข้าวใส่ไว้หน่อย
ฮะ
ต้องใส่ข้าวอ่ะ
ไม่รู้ร้านไหนเปิดบ้างขี่ไปข้างทางแหละร้านไหนเปิดก็เข้าเลย
ร้านหน้าบ้านดูก็ได้ร้านลาบร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะ
ร้าน ไปไป มาถึงมวกเหล็กฝนตกเฉย เอาเลยครับผม <laughs> หลบฝนกันครับบ้าน เปียก ตากฝนเลย โอเคนี่ครับมาถึง มวกเหล็กแล้ว ฝนตกเฉย ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่น่าจะเป็นน้ำตกว่าน้ำแดงแป๊ดไป น้ำแดงมากเลยเลยไม่กล้าลง ขับรถเล่นครับขับรถกินลมวันนี้ชิวๆ พักกลับตอนนี้เราพักกินข้าวครับร้านอาหารป่า อยู่ที่บ้านเจ็ดคดน้ำตกเจ็ดคดอะไรนี่แหละครับ อันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ ร้านครัวเจ๊น้อย ดูบรรยากาศหน้าร้านครับติดถนน ปวดหลังมากเลยปวดเอวมาก ครับลูกพี่พาขับช้า มีน้องมาด้วย นี่ครับ บรรยากาศน่านั่งมาก คุกที่ใหญ่ คุกใหญ่ด้วยเนี่ย บ้านเจ็ดคก บ้านเจ็ดคด ไม่รู้แล้ว ถืออยู่คนเดียว
เดินมานี่ดีกว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์มันดังมาอย่างนี้ก็เดินมา
โต๊ะวางไว้โต๊ะว่ะ พี่หน้าเป็นผื่นครับตาแป้ง เฮ้ยมีแคนด้วย ประตูแคน บรรยากาศดีมากเลยครับเงียบสงบ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอพักกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ชิบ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  นี่ ฮาเล่กับ CBR ครับ แล้วครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าครับมาอีกแล้วคึมมาแล้ว ตอนนี้ตอนเช้าครับเราพักกันที่นี่นะครับมวกเหล็กนะครับบรรยากาศตอนเช้า โอ้สุดยอดมากเลย นี่ครับ ห้องพัก นี่ เราพักกันที่นี่นะครับ บ้านเจนอยนะครับบ้านเจ็ดคด อำเภอมวกเหล็กนะครับ นี่เราก็ตื่นเช้ามา ประมาณ จะ9 โมงนะครับ อยู่กันสองลำ สามกับพี่ใหญ่นี่พี่ใหญ่ทักตามมาอีก พี่มาร์ทครับพี่มาร์ท เดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปเที่ยว ไปดูสวนนะครับ สวนลุงพี่มาร์ทครับเนี่ยพี่มาร์ทขับรถคันนี้มา แล้วเราจะพาไปดูสวนพี่มาร์ทสวนลุงพี่มาร์ทนะครับ แต่เมื่อคืนพี่เขาพาไปกลางคืนมันมองไม่เห็นเลย แล้วเราจะ ไปตอนกลางวันครับไปดูสวนแต่น่าจะบรรยากาศดีครับที่สวนมวกเหล็กครับ นี่ไปกับ รีโวล็อกโคนะครับ ไม่ได้โฆษณาโฆษณาต้องเข้า ขนาดที่รีสอร์ทครับนี่ ผักเม็กครับผักเม็ก กินกับลาบนี่ไปเห็นไหมพี่น้องผักอันนี้ นี่ผักเม็ก ที่บ้านผมกินกับลาบเลย อย่างอร่อย กับก้อยซีนก้อยขมๆ โอ้แต่ที่รีสอร์ทบรรยากาศก็ดี
บันไดขึ้นชั้นบน
อ้าวมีขึ้นชั้นบนด้วยพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับ
กล่องก็น้อย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เดี๋ยวจะพา ห้องพักเรามีชั้น2เลยครับ พาขึ้นไปดูชั้น2มาถึงที่แล้ว มีชั้น2โอ้นี่ครับก็ปลูก ผักเต็มเลย ไอ อะไรนะเนี่ย นึ่งใส่ปลานี่โอ้ยังแสบ แต่ดำปื๊ดมาแล้วครับโน่นฝั่งโน้นขณะนี้ช่วงเช้านะครับมวกเหล็ก นี่อยู่กับพี่มาร์ทพี่มาร์ทก็พาลูกๆมาเที่ยวด้วยนะครับ นี่บรรยากาศ ข้างบนก็จะประมาณนี้ครับชิว แบบภูเขาอ้อมครับมีต้นไม้เต็มเลยโอ้ บรรยากาศดี นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันที่สวน ลุงดอน สวนลุงดอน ครับตอนนี้เราจะ ทิ้ง หนูแดงกับช็อปเปอร์ไว้นะครับเราจะเอารถใหญ่ขึ้นเขา
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
เดี๋ยวไปเที่ยวต่อไม่รอนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกับพี่แอฟครับวันนี้พี่แอฟพาทัวร์มวกเหล็ก พี่แอฟใหญ่อยู่ถิ่นนี้ครับบอก
ไอ้ในแอบไปเอาหน่อไม้เข้ามา
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้าก่อนครับ เดี๋ยวเราติดตามครับนัยซ่า พาม่วนTV บาย let's go.